อ่าวันนี้มาเดินขบวนอะไรครับ
เอ่อน่าจะเป็นต่อต้านยาเสพติดต่อไปไม่โกงครับ
คอร์รัปชันใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าวันนี้เราเราเป็นนักศึกษาแผนกไหนครับ
แผนกช่างยนต์ครับ
ระดับไหนครับ
ระดับปวสสองครับผม
อ่าวันนี้รู้สึกยังไงครับกับกิจกรรมนี้ครับ
โอ้ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะได้มีส่วนร่วมในการเป็นแกนนำที่จะรณรงค์การทุจริตครับ
อ่ากรณีที่เราเจอการทุจริตเราจะทำยังไงครับ
อ๋อ เออ ตอนตอนนี้เราก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ ก็จะช่วยในการบอกกล่าวกันเอาครับ ว่าอย่าทุจริตนะ
อย่าทุจริตนักใช่ไหมครับ ก็สมมาพาควรนะครับ
ครับผมว่าน้ำตาไหลแล้วครับ
<laughs> ขอบคุณครับวันนี้นี่คือความคิดของเด็กๆนะครับที่ มีความคิดด้านการคอร์รัปชันที่เห็นควรว่าทำต่อหรือไม่ทำต่อนะครับ ดังนั้น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นก็ควรที่จะยกเลิกการทำคอร์รัปชันได้แล้วนะครับ ทำพอประมาณเนาะ
ทำพอประมาณครับ
ทำพอประมาณนะครับอ่า
เอาพออยู่พอกินครับ
ขอขอสัญลักษณ์ครับ ขอสัญลักษณ์ครับ อ่าขวาทับขวา อ่านะครับ สัญลักษณ์ป้องทดเขาเรียกว่าต่อต้านการคอร์รัปชันนะครับ เหมือน มัสคอตเราวันนี้บอกว่าปราบปรามการทุจริตเปลี่ยนแนวคิดคนโกงนะครับ ขอบคุณครับ